วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ ศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงชนิกาตู้จินดาที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดการประชุมวิชาการ บี ดี เอ็ม เอส Golden Jubilee Scientific Academic Conference สองพันยี่สิบสอง นำคณะกรรมการจัดงานประชุมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการลงทะเบียนงานประชุมดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายเกียรติศักดิ์เทพดุงพรกรรมการบริหารบริษัทเทพดุงพรจำกัดพร้อมครอบครัวเทพดุงพรเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยและเงินรายได้จากการจำหน่ายน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นให้กับบริษัท โอเร็กซ์เทรดดิ้ง จำกัดเพื่อผลิตยาสีฟันซิรินเดนท์สมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นายช่วงระวีกนาสูตรนำนายทวีรัตน์ทองมากนายกสมาคมสืบสานศิลปกรรมถิ่นใต้เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายงานหัตถศิลป์รูปหนังตะลุงผลงานของครูสุชาติทรัพย์สินศิลปินแห่งชาติและผลงานของเยาวชนสมาชิกสมาคมสืบสานศิลปกรรมถิ่นใต้ในโอกาสนี้นายทิพากรสมคเนและคณะดำเนินงานโครงการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นภาคใต้ในชุมชนบ้านลิปะใหญ่เกาะสมุยและในชุมชนบ้านจังหูนจังหวัดนครศรีธรรมราชเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา สิบสี่นาฬิกาสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประยูรเชี่ยววัฒนานายกสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนำคณะผู้บริหารสมาคมพร้อมด้วยกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันหุ่นยนต์สสทชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและผู้สนับสนุนการจัดการแข่งขันเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางมิลิเซนต์ ครุสปาเรเดสเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่